สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาห่อฝรั่งที่สวนนะคะ เป็นฝรั่งรุ่นแรกค่ะ เพิ่งหัดปลูก แต่เราจะใช้วัสดุเหลือใช้จากที่บ้านนะคะ มาห่ออย่างเป็นเศษกระดาษที่หนานิดนึงค่ะ กับถุงพลาสติกนะคะ ขนาดหกคูณสิบสี่ เดี๋ยววันนี้จะลองมาห่อดูนะคะ ต้นนี้รู้สึกว่าจะมีสองลูกนะคะ น่าเอ็นดูมากเลย นี่ค่ะ คือต้องรีบห่อเอาไว้นานไม่ได้ค่ะ แมงวันทองเยอะนะคะ ถ้าเกิดแมงวันทองเขาเจาะอย่างเงี้ยมันจะเน่าไปข้างในนะคะ อันนี้ต้นไม่ค่อยใหญ่นะคะ ต้นเล็กนิดเดียว แต่ก็ถ้าเกิด ถ้าเขาให้ลูกได้เขาก็จะแข็งแรงอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดลูกมีปัญหานี้เขาก็จะหลุดลงไปเองนะคะ เราก็ไม่ได้เล็งอะไรเขามากมาย นี่ค่ะ เป็นไงคะ ถุงพลาสติกที่เจาะปลายไว้นะคะ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็มัดไปที่ลูกฝรั่งเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็ตามด้วยกระดาษนะคะ หนานิดนึง เพราะว่าปีนี้รู้สึกว่าอากาศจะร้อนมาก ตรงกระดาษก็จะตัดปลายนิดนึงนะคะ เพราะว่าเอาไว้ใส่ตรงขั้วฝรั่งค่ะ เวลาเย็บแม็กจะได้เย็บได้สะดวกนะคะ แล้วก็เป็นรูปทรง ลูกนี้เราต้องเคลียร์ยอดฝรั่งด้วยนะคะ ทำความสะอาดลูกฝรั่งนิดนึง กลัวมีเชื้อราติดเวลาเราห่อแล้วนะคะ ห่อเสร็จก็จะประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับต้นนี้